ช่อง ปูทะเลยักษ์ ช่องสื่อสารสาธารณะเพื่อการจัดการสภาวะทุนนิยมให้ยุติลง เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเป็นหนี้ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่พอเพียงสำหรับทุกคน ตอน เมืองขึ้นทางเศรษฐกิจ เผยแพร่เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568
ทุกๆ 1 องศาเซลเซียสที่เพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศ GDP ต่อหัวจะลดลงอย่างน้อย 1.1% พูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่คุณก้าวเท้าออกจากขั้วโลกเหนือไปยังเส้นศูนย์สูตร คุณจะไม่เพียงแค่ร้อนขึ้น แต่ยังยากจนลงด้วย แม้ว่าชีวิตในประเทศที่หนาวเหน็บอาจจะดูลำบาก แต่ 74.2% ของมหาเศรษฐีของโลกกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มประเทศโลกเหนือ และมีอย่างน้อย 4 ทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้ ทฤษฎีที่เรียบง่ายที่สุดนั้นเชื่อมโยงกับชีววิทยา เชื่อกันว่าอากาศเย็นสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ ทำให้สุขภาพดีขึ้น และมีประสิทธิผล มันฟังดูดี แต่เดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้ทีหลัง ต่อไป ทฤษฎีสล็อตจากกรีกโบราณ ซึ่งทั่วไปแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ ชาวกรีกเชื่อว่าสภาพอากาศในอุดมคติทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้น ในขณะที่ภูมิภาคที่อากาศร้อนจะทำอะไรได้น้อยกว่า แนวคิดที่ 3 นั้นอิงตามการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์และมนุษยวิทยา ผู้เชี่ยวชาญสังเกตเห็นเมื่อไม่นานมานี้ว่าประเทศที่เย็นกว่ามีสถาบันแบบมีส่วนร่วม ซึ่งมอบโอกาสด้านงานและชีวิตที่เท่าเทียมกัน และได้รับการคุ้มครองด้านธุรกิจและสิทธิการเป็นเจ้าของส่วนบุคคล โดยธรรมชาติแล้ว เงื่อนไขดังกล่าวส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรมและเพิ่มความมั่งคั่ง แนวคิดสุดท้ายมีความเชื่อมโยงอย่างมากกับแนวคิดก่อนหน้า กล่าวโดยสรุปคือ ประเทศที่ร่ำรวยมักจะกระจายเงินได้ดีกว่า เพราะมีความครอบคลุมมากกว่าประเทศที่ยากจน การดำเนินการของสถาบันมักเอื้อให้กับกลุ่มคนชั้นนำเล็กๆที่มีอำนาจควบคุมความมั่งคั่ง แม้ว่าทั้งหมดจะดูสมเหตุสมผล แต่ความจริงแล้วพวกมันไม่สมเหตุสมผลแบบสุดๆ คุณคงเคยได้ยินทฤษฎีที่ว่าอากาศหนาวกำจัดเชื้อโรคได้ และประชากรในประเทศที่มีอากาศหนาวจะไม่ป่วยใช่ไหม ผมไม่อยากจะบอกข่าวร้าย แต่ที่จริงแล้วอากาศหนาวทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดี ในอากาศหนาวเรามักจะอยู่แต่ในบ้านและปิดบ้านทั้งหลัง ดังนั้นเราจึงสามารถแบ่งปันเชื้อโรคกันได้ง่ายกว่า ไม่เพียงเท่านั้น อากาศในฤดูหนาวจะแห้งกว่าทำให้ไวรัสไข้หวัดใหญ่เจริญเติบโตได้ดี มนุษย์ยังต้านทานไวรัสและแบคทีเรียจากสภาพแวดล้อมของตนเองได้ดีกว่า เนื่องจากการสัมผัสกับไวรัสและแบคทีเรียอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้น หากคุณย้อนกลับไปดูชั้นเรียนประวัติศาสตร์ คุณอาจจำได้ว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่ต้องประสบปัญหากับสภาพอากาศและแบคทีเรียที่พบในอเมริกา ในขณะที่คนอเมริกันพื้นเมืองส่วนใหญ่กลับสบายดี แล้วทฤษฎีสล็อตล่ะ ขอโทษที ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณเคืองนะ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคน <coughs> กล่าวว่าผู้คนในประเทศที่มีอากาศร้อนกว่ามักจะขี้เกียจมากกว่า แต่ความจริงก็คือ ดวงอาทิตย์ไม่ได้ทำให้เราขี้เกียจมากขึ้น ใช่แล้ว มันอาจทำให้คุณทำงานช้าลงเล็กน้อยเพราะร่างกายขาดน้ำ แต่อย่างที่รู้ ร่างกายมนุษย์ปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศในสถานที่ที่พวกเขาเกิดได้ นั่นหมายความว่าหากคุณอาศัยอยู่ในแคนาดา ยกตัวอย่างนะ คุณสามารถทนต่อความหนาวเย็นได้ดี แต่บราซิลน่าจะรับมือกับอากาศร้อนได้ดีกว่าคุณ หากทฤษฎีสล็อตเป็นจริง คุณจะอธิบายยังไงว่าทำไมคนโคลัมเบียจึงทำงานมากกว่าคนอเมริกันปีละประมาณ 200 ชั่วโมง ในความเป็นจริง หากคุณอาศัยอยู่ในกัมพูชา เมียนมา หรือเม็กซิโก คุณทำงานมากกว่าใครๆในโลก นอกจากนี้ ประเทศที่ร้อนกว่ามีวิธีสุดฉลาดในการเอาชนะความขี้เกียจ มันเรียกว่านอนกลางวัน หลังอาหารกลางวัน มันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกง่วงเล็กน้อย และหากคุณกินอาหารหนักๆแบบชาวสเปนและอิตาลี คุณก็จะง่วงนอนมากขึ้น เพราะแบบนี้พวกเขาจึงมักจะนอนกลางวันหลังอาหารกลางวัน ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าการงีบสั้นๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความจำและทักษะการคิด มันฟังดูเหมือนการงีบทำให้คุณทำงานน้อยลง แต่คนที่งีบหลังอาหารกลางวันกลับทำงานในช่วงเวลาที่แตกต่างจากคนอื่น ในขณะที่คุณพักเที่ยงสั้นกว่า และกลับบ้านตอน 6 โมง ในสเปน พักเที่ยงจะกินเวลา 2 ชั่วโมง และการทำงานจะสิ้นสุดในเวลา 2 ทุ่ม พวกเขาทำงานในวันที่อากาศไม่ร้อนมากนัก และยังสามารถงีบเติมพลังได้ด้วย ในอดีตยังเต็มไปด้วยผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแม้จะต้องเผชิญกับแสงแดดร้อนแรง อารยธรรมอียิปต์โบราณอาจมีมาหลายพันปีแล้ว แต่นั่นถือเป็นอารยธรรมที่ร่ำรวยที่สุดอารยธรรมหนึ่ง แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่ร้อนและแห้งแล้งมากก็ตาม เรายังมีชาวแอชเท็กซึ่งอาศัยอยู่ในเม็กซิโกตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีเม็กซิโก ผมพูดได้เลยว่าภูมิภาคนี้ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องอากาศหนาวเย็น แต่อารยธรรมแอชเท็กก็มีเมืองหลวงที่ใหญ่กว่าลอนดอน ปารีส และมาดริดในสมัยนั้น ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มากมายที่เรามีอยู่ในปัจจุบันซึ่งทำให้ผู้คนมากมายร่ำรวยก็ถูกล้วนสร้างขึ้นโดยอาศัยคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดในสถานที่ที่ร้อนระอุ เช่นเมโสโปเตเมียและอินเดีย เพื่อให้การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์และมานุษยวิทยาทั้งหมดดูง่ายขึ้น มาเริ่มด้วยส่วนที่เห็นได้ชัดที่สุดกันก่อน มันเป็นเรื่องจริงที่ประเทศที่อากาศร้อนมักจะหารายได้จากทรัพยากรธรรมชาติของพวกเขา พวกเขาไม่มีอุตสาหกรรมที่แข็งแรงมากนัก และเงินจะกระจุกตัวอยู่ในเมืองของชนชั้นนำ ทั้งหมดนี้ทำให้ GDP ลดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประมาณว่าประเทศนั้นร่ำรวยหรือไม่ จำได้ไหมที่บอกว่าประเทศที่ร่ำรวยจะมีสถาบันแบบมีส่วนร่วม สถาบันเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้ว เป็นกฎหมายที่รับรองว่าผู้คนจะมีงานและโอกาสในชีวิตที่เท่าเทียมกัน รวมถึงมีบ้านสวยๆ และเงินเดือนที่ดี ประเทศยากจนไม่ได้มีสถาบันแบบมีส่วนร่วม แต่มันไม่ใช่เพราะเลือกเอง มันเป็นผลจากยุคแห่งการสำรวจ เผื่อว่าคุณจะนอนหลับระหว่างวิชาประวัติศาสตร์ ผมขอเตือนความจำว่ายุคแห่งการสำรวจเป็นช่วงระหว่างศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ซึ่งอาณาจักรต่างๆ มากมายในยุโรปกำลังสำรวจท้องทะเลและตั้งอาณานิคมทั่วโลก ผมรู้ว่ามันรู้สึกว่าเหมือนนานมาแล้ว แต่ประเทศต่างๆจำนวนมากที่เคยเป็นอาณานิคมในสมัยนั้นเพิ่งได้รับเอกราชในช่วงศตวรรษที่ 20 และ 21 นี่เป็นสาเหตุที่ประเทศยากจนหลายแห่งไม่มีอุตสาหกรรมและตลาดที่มั่งคั่ง เนื่องจากสถาบันและกฎหมายของประเทศมีมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังเป็นอาณานิคม และช่วงเวลาที่พวกเขาเป็นอาณานิคมนั้น ทรัพยากรต่างๆหมดลง และไม่สามารถหาโครงสร้างพื้นฐานที่ดีได้ นอกจากนี้การกล่าวว่าทรัพย์สินส่วนบุคคลลดช่องว่างรายได้และความไม่เท่าเทียมกันเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล เป็นเรื่องจริงที่ประเทศกำลังพัฒนาอย่างบราซิลและแอฟริกาใต้มีความไม่เท่าเทียมกันอย่างมาก แต่ในสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างเช่น 1% ของคนที่รวยที่สุดในประเทศมีรายได้มากกว่าส่วนที่ยากจนที่สุดของประชากรถึง 139 เท่า และมีคนไร้บ้านมากกว่า 700,000 คนในปี 2024 นอกจากนี้ 1% ของประชากรโลกมีความมั่งคั่งมากกว่ามนุษย์ที่เหลือรวมกันซะอีก หากสถาบันแบบมีส่วนร่วมมีอำนาจมากขนาดนั้นในประเทศที่ร่ำรวย ถ้าอย่างนั้นคงมีคนไม่เกิน 1,000 ล้านคนที่ต้องอยู่อย่างยากจนมากๆทั่วโลก การพูดว่าทรัพย์สินส่วนบุคคลทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากผู้คนไม่มีเงินซื้อบ้านตั้งแต่แรก
And using the GDP to calculate the wealth of a country is not exactly the best way to understand poverty,
และการใช้ GDP เพื่อคำนวณความ มั่งคั่งของประเทศ ไม่ใช่ วิธีที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจความยากจน
because the GDP only considers how much money the industry itself makes.
เนื่องจาก GDP พิจารณา เฉพาะจำนวนเงินที่ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมสร้างรายได้เท่านั้น
It ignores, for example, the question of whether people who work in those industries have good jobs,
โดย ไม่สนใจว่า คนที่ทำงานในอุตสาหกรรม นั้นๆมีงานที่ ดีได้รับค่าจ้างที่ดีและมีชีวิตที่ดีหรือ
if they are well paid and have a good life.
เปล่า นอกจากนี้ GDP ยังไม่สนใจความไม่
The GDP also ignores inequality, which means it ignores those inclusive institutions we mentioned before.
เท่าเทียมกันซึ่ง หมายความว่า GDP ไม่สนใจ สถาบันแบบมีส่วนร่วมที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ ในสหรัฐอเมริกามี
In the United States, there are about 835 billionaires,
มหาเศรษฐีประมาณ 835 คนแต่ 11% ของประชากรอเมริกายังคงยากจน
but 11% of the American population is still very poor.
มากดังนั้นความ เห็นของผมก็คือสถาบันแบบมีส่วน
So my hot take here is that inclusive institutions are not that inclusive,
ร่วมไม่ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนมากขนาดนั้นและเงินก็ไม่ได้กระจายอย่างดีนักในตอน
and that money is not that well distributed in the first place.
แรก แต่ละวัฒนธรรมก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันไป
Different cultures also have different concepts of what it means to be wealthy.
ว่าความมั่งคั่งหมายถึงอะไรอย่างเช่น ในลอนดอน
In London, for example,
การมีเงินซื้ออาหารเสื้อผ้า
being able to afford food, clothes, and shelter does not make you rich.
และที่อยู่อาศัยไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวย สำหรับพวก เขาคุณ
To them, you're simply surviving.
เพียงแค่มีชีวิตรอดเท่านั้น หากคุณอยาก
If you want to be truly wealthy in London, you might have to hire a housekeeper, buy a horse,
ร่ำรวยอย่างแท้จริงในลอนดอนคุณอาจต้องจ้างแม่ บ้านซื้อม้า และมีครูสอนพิลา
and have a personal Pilates instructor.
ทิสส่วนตัว แต่สำหรับชาว
To the Awa or the Yanomami tribes,
เผ่าอาวาหรือชน เผ่ายาโนมามิ เงิน ไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำพวกเขาผลิตแต่สิ่งที่
money doesn't even exist. They produce only the necessary,
จำเป็นเท่านั้น และหากสิ่งของเหล่า นั้นเหลืออยู่
and if they have a surplus, they will trade with other tribes.
พวกเขาก็ จะแลกเปลี่ยนกับ ชนเผ่าอื่น
I guess the fact that poor countries are all located closer to the equator line is not just a simple historical coincidence.
ผมขอบอกว่าความ จริงที่ประเทศ ยากจนต่างก็ตั้ง อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง
เหตุผลนั้นก็คือ เกือบทุกประเทศในโลกยังคงอยู่ภายใต้การปกครองทางเศรษฐกิจของกลุ่ม G7 กลุ่มเจ้าอาณานิคมที่เคยขัดแย้งกันในอดีต ซึ่งเกือบทั้งหมดก็ล้วนอยู่กันในซีกโลกเหนือ ที่หลังความขัดแย้ง ได้เปลี่ยนการปกครองจาก ลักษณะจักรวรรดินิยม มาเป็นแบบทุนนิยม ถึงแม้ว่าประเทศในโลกจะได้รับอนุญาตให้ดูแลปกครองตัวเองได้แล้วก็จริง แต่ทุกประเทศก็ยังคงเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของกลุ่มผู้ปกครองซีกโลกเหนืออยู่นั่นเอง